อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง เจ็ดคนที่เราควรคบหาไว้ เพราะยิ่งคบชีวิตก็ยิ่งจะดี ท่านผู้ฟังครับ ธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์ ก็คือเป็นสัตว์สังคมที่จะต้องอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็จะต้องมีเพื่อนอย่างแน่นอน อยู่ที่ว่าจะมีเพื่อนมากหรือเพื่อนน้อย ก็ขึ้นอยู่กับสภาพสังคมของแต่ละตัวบุคคลไป แต่ทว่าอย่างไรก็ตาม แท้จริงแล้วนั้นจำนวนของเพื่อนนี้ก็ไม่ได้มีความสำคัญมากนัก หากว่าเพื่อนจำนวนที่มี ล้วนแล้วแต่เป็นประเภทที่จะชักจูงเราไปในทางที่เสื่อมเสีย ฉะนั้นแล้วก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตเรานี้กับการจะเลือกคบเพื่อน เราควรที่จะเลือกคบคนที่เป็นมิตรแท้ คนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ และก็จะต้องนำพากันไปในทางที่ดี ในทางที่เจริญ ในหนทางของความสุขความสำเร็จ ในส่วนของเรื่องของฐานะหรือระดับการศึกษานั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย และถ้าถามว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าเพื่อนที่เราคบอยู่นี้เป็นคนที่ดี จะเป็นคนที่นำพาเราชักจูงเรา ให้ไปสู่หนทางแห่งความสุขความสำเร็จ ไม่นำพาเราไปสู่ทางเสื่อม ก็ให้ท่านผู้ฟังลองมาพิจารณาจากอุปนิสัยใจคออย่างละเอียดได้ดังนี้ครับ และเจ็ดคนที่เราควรคบหาไว้ เพราะยิ่งคบชีวิตก็จะยิ่งดี คนประเภทที่หนึ่ง ก็คือคนที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน คนที่มีนิสัยชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อน เช่นชอบหาเรื่องทะเลาะวิวาท ข้องเกี่ยวกับอบายมุขที่ผิดกฎหมาย หรืออื่นๆที่นำพาไปสู่ทางเสื่อม คนเหล่านี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มของคนพาล ซึ่งหากว่าเรานั้นยังคบหาสมาคมกับบุคคลเหล่านี้ ก็จะนำมาแต่ซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแก่เราครับ คนประเภทที่สองที่เราควรจะคบหาไว้ ก็คือคนที่เขาคอยพัฒนาตนเองในทางที่ถูกที่ควรอยู่เสมอ เพราะคนที่รู้จักเพิ่มความสามารถให้ตนเองนั้น ก็เป็นบุคคลที่ควรจะคบค้าสมาคมด้วยอย่างยิ่ง เพราะจะมีส่วนที่ทำให้เรานั้นก้าวหน้าไปตามเขาด้วยครับ ประเภทที่สามก็คือบุคคลที่รู้จักการทำมาหากิน รู้จักพึ่งพาตนเองได้ บุคคลที่ขยันขันแข็ง สู้การสู้งาน ทำมาหากิน เลี้ยงชีพด้วยการพึ่งพาตนเองนั้น ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องเป็นอย่างยิ่ง และก็ไม่มีความสำคัญว่างานที่เขาได้ทำนั้นจะมีตำแหน่งใหญ่โตหรือไม่ เพียงแค่เป็นงานที่สุจริต หาเลี้ยงชีพชอบ เท่านี้ก็น่าชื่นชมแล้วครับ ประเภทที่สี่ก็คือบุคคลที่ให้คำแนะนำชักจูงไปในทางที่ถูกต้อง หากว่าเพื่อนของท่านผู้ฟังท่านใดที่คอยแนะนำให้เข้าสู่หนทางของสิ่งไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นงานผิดกฎหมาย หรือยาเสพติด อบายมุขต่างๆ ก็ต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟังไว้เลยนะครับ ว่าเขาเหล่านั้น ก็ไม่ได้มีความปรารถนาดีต่อท่านผู้ฟังอย่างแท้จริง และท่านใดที่มีเพื่อนแบบนี้นั้น ก็ขอแนะนำว่า ถ้ารีบถอยห่างออกมาได้จะเป็นการดีกว่าครับ ประเภทที่ห้าก็คือบุคคลที่รู้จักรับฟังความเห็นของคนอื่น ก็เพราะเพื่อนที่ดีนั้นก็ย่อมที่จะรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันได้ และแม้ว่าในบางครั้งที่ความเห็นก็อาจจะไม่ตรงกัน แต่ก็จะต้องสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้วยหลักของเหตุและผลครับ ประเภทที่หกก็คือบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ลักษณะประการหนึ่งของเพื่อนที่ดีนั้น ก็คือจะต้องเป็นคนที่น่าคบหา เมื่อเราอยู่ใกล้แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจ สามารถที่จะพูดคุยปรึกษาปัญหากันได้ไม่ว่าจะเรื่องใดครับ และสุดท้ายประเภทที่เจ็ด ก็คือบุคคลที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือเราได้ในทันที หากว่าเขาพอที่จะช่วยได้ในยามที่เราเดือดร้อนครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่าเพื่อนที่เป็นมิตรแท้สามารถจะพิสูจน์กันได้ในยามที่ลำบาก แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังก่อน ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เราต้องการให้เพื่อนช่วยนั้น เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยเกินกำลังของเขาหรือไม่ ก็เห็นว่ามีอยู่มากและพบเห็นได้บ่อยครั้งที่บางคนนั้นเมื่อไปยืมเงินเพื่อนสนิท และพอเพื่อนเขาไม่ให้ก็ไปกล่าวหาเขาว่าเขาไม่ใช่เพื่อน โดยที่ยังไม่ได้พิจารณาเลยว่าเพื่อนคนนั้นก็อาจจะมีภาระต้องรับผิดชอบอยู่มากมาย และในเวลาที่เรานั้นต้องลำบาก ผู้ที่ชื่อว่าเป็นเพื่อนแท้นั้น เขาก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราทันทีหากว่าเขาสามารถจะช่วยได้ ตามแต่กำลังและความสามารถของเขา โดยที่เรานั้นไม่จำเป็นจะต้องไปเอ่ยปากร้องขอ แต่สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเช่นกัน ที่ผมอยากจะขอฝากกับท่านผู้ฟังเอาไว้ ก็ขออนุญาตแนะนำว่า ก็คือเราก็ควรจะทำตัวให้เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคนอื่นเช่นเดียวกัน และเมื่อพบเจอกับเพื่อนแท้แล้ว ก็ขอให้จงรักษามิตรภาพที่ดีไว้ เพราะในชีวิตของคนเราแต่ละคนนี้ ที่ชื่อว่าเป็นเพื่อนแท้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่เกื้อหนุนต่อกันนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะหาเจอกันได้ง่ายๆเหมือนกับเพื่อนกินหรอกนะครับ และเมื่อหากได้เจอแล้วก็ขอให้รักษามิตรภาพต่อกันไว้ให้ดีๆและในโอกาสนี้นั้นผมก็ขอนำเสนออีกสักหนึ่งหัวข้อ กับคนที่ได้เคยให้ความช่วยเหลือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่เมื่อพอเขาได้ดีแล้วก็ถีบหัวส่ง คนแบบนี้ในชีวิตของเขาจะหาความเจริญไม่ได้ ท่านผู้ฟังครับ ก็มีไม่น้อยเลยทีเดียว กับคนที่ได้เคยกัดก้อนเกลือร่วมทุกข์ร่วมยากมาด้วยกันในยามที่ลำบาก แต่เมื่อพอเขาได้มั่งมีมีหน้ามีตามีทรัพย์เข้าหน่อย ก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า ก็เพราะพื้นเพของคนเหล่านี้นั้น ก็มักอยากที่จะมีชีวิตที่ดีกว่า เมื่อพอมีโอกาสที่ได้เจอกับใครที่สามารถให้ได้มากกว่า ก็จะไปอยู่กับคนคนนั้น ก็เพราะว่าเขารักแต่ตนเองไม่แคร์ไม่เคยสนใจกับคนที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน เป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติของความกตัญญูรู้คุณคน ขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้หมดสิ้นแล้วซึ่งน้ำใจที่จะหยิบยื่นให้ผู้ที่เป็นคู่ของตน และก็พร้อมที่จะถีบหัวส่งทุกคนที่ได้หมดประโยชน์กับตนแล้ว แต่ทว่าเมื่อในวันหนึ่งที่ผลของเวรของกรรมได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เขาก็จะต้องกลายเป็นคนที่ไร้ญาติขาดมิตร ต้องทนทุกข์ทรมานใจร้อนดั่งไฟเผา ระบายให้กับใครฟังก็ไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาได้ไปทำลายคนที่รักและก็หวังดีกับตัวเขา ด้วยน้ำมือของตัวเขาเอง ก็จึงทำให้จะหาคนที่จริงใจสักคนได้ลำบากยากยิ่ง และไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหนก็จะมีแต่ผู้คนติฉินนินทาไม่มีใครให้เกียรติอย่างแท้จริง ชีวิตนี้ก็จะเจอแต่อุปสรรคปัญหาสารพัด ซึ่งก็เกิดจากผลกรรมที่ตัวของเขาได้เป็นผู้สร้างขึ้นเอง ก็เพราะได้สร้างกรรมกับคนอื่นให้ได้ทุกข์ยากลำบากมากแค่ไหน ตัวของเขาเองก็จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกรรมนั้นเช่นกัน ได้ทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนใจมากแค่ไหน ก็จะต้องได้รับผลของการกระทำนั้นด้วยตัวเอง จะไม่มีใครมารับกรรมแทนได้ ไม่มีใครที่จะแบ่งบุญชดใช้ในสิ่งที่ทำไว้ได้ เมื่อมาคิดได้ในภายหลัง ในตอนที่ผลกรรมกำลังให้ผลอยู่นั้น มาเริ่มคิดได้และได้หันหน้าเข้าวัดทำบุญ เพื่อที่คิดว่าจะชดใช้ในตอนที่มันสาย แต่ทว่าบาปที่ตนได้ทำไว้หนักแล้ว มันก็ยังคงอยู่และให้ผลคนละส่วนกันอยู่ดีครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนที่เราจะจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ นำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิด พิจารณาอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ชีวิตจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะเรามีความคิดแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอให้ลองมีความคิดแบบนี้ดูสักครั้ง และถ้าสามารถคิดตามได้ ในข้อที่ผมจะได้แนะนำดังต่อไปนี้ ชีวิตของท่านนั้นก็จะมีความสบายอกสบายใจ มีความปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นอีกเยอะครับ ในข้อแรกนั้นก็ขอให้ตัวของเรานี้ พยายามที่จะคิดให้ได้ว่าไม่มีอะไรที่มีความยั่งยืน ก็ขอให้เราลองคิดทบทวนกันให้ดีๆนะครับ พิจารณาดูว่าในตอนนี้นั้น เรากำลังยึดติดอยู่กับสิ่งที่เป็นของนอกกายอยู่หรือเปล่า และสิ่งที่เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งของชีวิตนี้ นั่นก็คือในเมื่อใดก็ตามที่เราได้ไปยึดติดกับอะไรมากๆ ความเจ็บ ความผิดหวัง ก็มักจะมาหาเราได้ง่ายขึ้นครับ ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดา เพราะถ้าหากเราได้ไปยึดติดกับอะไรแล้ว เราก็มักจะมีความกลัวว่าของสิ่งนั้นจะหายจากเราไป สิ่งนั้นจะพัง กลัวว่าใครจะมาขโมย ก็เอาเป็นว่าก็ขอให้เลิกยึดติด และก็ให้คิดเสียว่าไม่มีอะไรที่มีความแน่นอนเลย แม้แต่ลมหายใจของเรานี้ก็เช่นกัน ทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้นั้น ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพการและเวลาของมัน ทั้งในเรื่องที่เป็นความสุขและความทุกข์ มันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เช่นเดียวกันครับ ก็เพราะว่าทุกอย่างนั้นมันผ่านมาแล้ว มันก็มีวันผ่านไป ถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้ได้ เราก็จะมีสติมากขึ้น เมื่อได้เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นแล้วกับชีวิต เราก็จะไม่ทุกข์ ก็เพราะว่าเราสามารถปล่อยวางมันได้ ด้วยการที่เรานี้ได้เห็นและเข้าใจถึงสัจธรรมความเป็นจริงของโลก ว่าจริงๆแล้วนั้น มันก็ไม่มีอะไรเลยที่จะยั่งยืนถาวรไปได้ตลอดกาล ในข้อต่อมาก็คือการที่เรามีความคิดที่จะเว้นพื้นที่เอาไว้ให้กับความผิดพลาดบ้าง ที่ให้คิดเช่นนั้นก็เพราะว่าคนเรานี้โดยมาก ก็มักจะชอบมีความคิดที่ว่า ความเศร้า ความกลัว ความผิดเป็นสิ่งที่ไม่ดี และไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่เราก็จะต้องไม่ลืมเช่นเดียวกัน ว่าในโลกใบนี้นั้น ไม่มีใครที่จะเพอร์เฟกต์ไปเสียทุกอย่าง ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยทำอะไรที่ผิดพลาด และไม่เคยมีใครที่จะไม่เคยมีความกลัวกับอะไรเลย ก็ขอให้ได้คิดว่า ตัวของเราเองนี้ก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเช่นปุถุชนคนทั่วไป ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือการที่เอาความรู้สึกที่ไม่ดีต่างๆเหล่านั้น ไปเป็นบทเรียนเพื่อที่จะทำให้เราได้พัฒนาตัวเองต่อไป อย่าไปเครียดว่าทำไมเราต้องผิด ทำไมเราต้องกลัว ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปผลักไสอาการเหล่านี้ เราสามารถที่จะรับมันเอาไว้ได้ แต่ก็ต้องรู้จักวางมันไว้ให้ถูกที่ถูกทาง สิ่งเหล่านี้ในบางทีนั้นมันก็อาจจะมีประโยชน์ และก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นได้ ถ้าเรารู้จักที่จะทำความเข้าใจและปล่อยวางมันได้ครับ และในข้อสุดท้ายก็คือการเลิกเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งกับการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นั้น ก็คือการที่ตัวของเรานี้จะต้องหมั่นฝึกตัวเอง ให้เป็นคนที่มีความคิดที่ดี พูดดี และทำดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นก็จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ ที่จะส่งผลให้ตัวเรานี้ มีพลังที่จะดึงดูดในสิ่งที่ดีๆ ให้ได้เข้ามาในชีวิตของเรา หากว่าเรามีความโกรธหรือมีความแค้นต่อใคร สิ่งที่เราควรที่จะทำให้ดีที่สุด ก็คือการให้อภัย ก็เพราะว่าการให้อภัยนี้ก็จะเปลี่ยนจากความโกรธ ความเครียดแค้น ให้เป็นความคิดที่ดี เป็นความคิดในด้านบวก และก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น ก็ขออย่าได้ไปมีความคิดแค้น โกรธเกลียดต่อผู้หนึ่งผู้ใดเลยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะคิดไป มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา เขาก็ไม่ได้มามีความทุกข์ใจกับเราเลยแม้แต่น้อย ก็เอาเป็นว่าหากเมื่อเรามีความโกรธเกิดขึ้นในใจแล้ว ก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเขาไปเลย ก็เป็นการดีเช่นกันครับ ทำเช่นนี้ก็อาจจะมีส่วนไปช่วยให้เราควบคุมความโกรธไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกได้ ก็ลองนำไปทดลองทำกันดูครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณากัน เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้รู้จักกับการปล่อยวาง และก็อยากจะขอฝากกันเอาไว้ ว่าเมื่อเรารู้สึกว่ากำลังมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกเครียด ก็ลองไม่คิดอะไรแย่ๆ ลองวางมันลงเสียบ้าง ก็เพราะว่าชีวิตของเรานี้ มีอะไรต่ออะไรให้เราได้ทำอีกมากมาย มากเสียกว่าการที่เอาเวลามาเครียดกับสิ่งที่ได้ทำผิดพลาด ที่อาจจะส่งผลทำให้เราท้อถอย ดังนั้นแล้วก็ลองมองข้ามสิ่งที่ผิดพลาดเหล่านั้นไป และก็ให้ขอบคุณกับสิ่งที่ดีๆที่ยังเหลืออยู่ในชีวิตของเรานี้ ด้วยการรู้จักปล่อยวางจะเป็นการดีกว่าครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้สนุกกับการหาความสุขให้ตนเองในแบบง่ายๆ ก็คือการยิ้มให้ได้ในทุกๆวัน เมื่อมองฟ้าก็ให้เป็นฟ้า และมีปัญญาสามารถที่จะเปลี่ยนโลกแห่งนี้ให้เป็นสวนดอกไม้แห่งชีวิตได้สำเร็จกันทุกคนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอกับท่านผู้ฟังไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อสามารถรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ